สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเล่นกันอีกครั้งกับเกม My Hero Ultra Rumble เป็นเกมแนว Battle Royale ที่ใช้เนื้อเรื่องจาก My Hero Academia นะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับแค่บิ๊กก่อน ไอ้การมันไม่ว่าง เดี๋ยวเรามาเล่นกันสองคน รอบแรกอ่ะ ผมว่าเราฝึกซ้อมกับบอทก่อน บิ๊กกดเลย ใครเป็นหัวพี่เป็นพี่บิ๊กนะ
ได้ไอ้ บิ๊กเป็นหัว
เลือกกับบอทก่อน เราสู้กับบอทในเกมก่อนแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะลองสู้กับคน ไอ้คราวที่แล้วที่เราเล่นอ่ะแตกเพราะเราสู้กับคนเลยใช่ไหม
強烈な味方が来たな。
ยังไม่รู้ skill เฮ้ยบอทเอาไหม
ใช่
บอทเอาไหม
เฮ้ยบอลเอาไหมเสื้อ epic ด้วยเสื้อระดับ epic เลยนะ
เฮ้ยบอทเอาไหมอยากเจ๋ง พี่กดเลยดีละ
ready ละ
さあ行こう。
เอ้ยพี่เล่นเป็นตัวไอ้นี่ของพี่เป็นตัวอีดาปะ ที่เป็นตัวหัวหน้าห้องวิ่งเร็วอะ
ใช่
skill คือแม่งวิ่งเร็วปะที่มันเป็น jet engine เลยของมันอะวิ่งเร็วของบิ๊กเป็นอะไรนะ ครูปะเป็นอาจารย์อะไรทุกอย่างปะ
เป็น คุณครูอาจารย์ มนุษย์ปูน
ปืน เฮีย
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เดี๋ยว YouTube แบน
ปืนไอ้เนี่ยเอาไหมเอาไหมก็ตัวเก่งเลยสมัย เฮ้ยเปิดแล้วเฮ้ยโบกแม่งเลย
นี่
โบกแม่งก่อนเลย เนี่ย
ของบิ๊ก
วอร์มก่อน
ปลาปลาเนี่ยก็จะปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะถ้ากดค้าง
กดแล้ว
ไอ้ถ้าโดนด้านข้างมันก็จะขยายด้านข้าง
อ๋อมันปูนเป็นพื้นที่ออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ ส่วน Q มีสองแบบถ้า Q อันนี้ Q หนึ่งครั้งจะเป็นด้านข้างถ้า Q ค้างก็ไปด้านหน้า
เฮ้ยกระเจ๋งของอีดามันมีแต่เตะอะเตะแต่มันเป็น combo เฮ้ยลงไหน
ไฟโซนนะไฟโซนนะ
ไฟโซนเหรอบนยอดใช่ไหมยอดไฟโซน
ใช่
ขอบขอบก็ได้นะพี่ว่าขอบขอบดีกว่าเพราะไงก็ต้องเดินลงขอบปะ ขอบขอบดีกว่า
กดกดตรงนี้ก็จะลงรูเลย
เออพี่ลงขอบขอบไฟโซนดีกว่า มองใกล้กล่องนี่เห็นปะกล่องใหญ่น่ะ เฮ้ยแต่คนไม่ลงกล่องใหญ่นี่คนลงข้างบนนี้หมดเลย
ผมบิ๊กเข้ามาข้างในเลยกดรู
เอาไปเข้าในใช่ไหมพี่ไปเอากล่องใหญ่นะ
ใช่
อีดาวมานี่ได้สปินโอ้พี่ถึงกล่องใหญ่แล้ว
เฮ้ยเร็วจัด
ใช่ใช่ใช่มันใช้ท่าสปินได้ที่จริงมันจะให้กด E เร่งก็ได้นะความเร็วในการเดิน ดูก่อนแล้ว ทันปะ
โดโดโดของ
ถ้าเล่นกับคนจริงอ่ะพี่ว่าไม่น่ารอด บอทมันหลอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอเพียบรีบโด เฮ้ยกระเป๋า ยาไปอัพเวล เฮ้ยตัวนี้มีกระเป๋ายาหนึ่งบิ๊ก
ในกระเป๋าในกระเป๋า
กระเป๋าอยู่ที่กล่องล่าง
กำลังไปกำลังไป
พี่เก็บยาก่อน เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเก็บเป๋าละเฮ้ยมันมากันละ
เฮ้ยพี่ได้โอ้ยใบชุบใบเดียวชุบเลยบิ๊กใบเดียวชุบเพื่อนได้เลยโคตรเจ๋ง
เฮ้ยดีดีดี
ใบชุบแบบใบเดียว พี่น่าจะเลือกนี่ก่อนเพิ่มความเร็วการวิ่ง ความเร็ว ความเร็วปุ้มแล้วก็อัพ skill โจมตีหลัก พี่มียาเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวใช้ยาก่อน
หายาฟ้าเพิ่ม
เพิ่มยาฟ้า พี่ต้องหา skill สายวิ่งปะ ที่จะเป็นสายฮิวก็ได้นะพี่เล่นได้สายฮิวก็ได้ ป่ะเราช่วยคนก่อน หาตัว up skill
กดกล่องตรงนี้กัน
โอเค เฮ้ยชกคนตรงนู้น เหลือคนเอาละครับฮีโร่มาช่วยแล้ว
อยู่
เฮ้ยวงบีบแล้วนะ ข้างหลังป้าวงบีบปะ
ใช่ใช่วงกำลังบีบ
โอเค ยาชุบ เราเก็บยาแต่ขวดใหญ่ดีกว่า กระเป๋านี่บอทไปไหนอะเอาไม้อะ
บอทหายบอทลงคนละที่อยู่นู่น
ไปช่วยเอาไม้ก่อนปะ หาเอาไม้ก่อนเอาไม้จะตายแล้วเวก
ได้ไปช่วย
ไอ้กล่องท้องเดี๋ยวค่อยเปิดเอ้ยพี่ช่วยเหลือคนก่อน ปิด skill ยังไงวะ ไอ้ skill วิ่งมันปิดไม่ได้หรอ
ไปปิด
ปิดไม่ได้เบคพี่ใช้ไปแล้วสวยแล้ว ติด cooldown เคพี่ได้ใบชุบครบ3ใบเลยพี่สามารถชุบได้2 รอบเลย
ปะ
ไปหาเอาไม้ก็เอาไม้ล้มแล้ว
มีไปหาเอาไม้ละ
เรียบร้อยเอาไม้แตก
เออ
ทำไมพี่เก็บไปอยู่คนเดียววะ ปีข้ามกำแพง น่าจะคนเยอะแน่เลยเอาไม้แตกน่ะ กองใหญ่ดิกองใหญ่
เฮ้ยกล่องใหญ่เปิดก่อน
พี่เกิดกล่องเล็กก่อน ใบเอาเวลบิ๊กเอาไปข้างหลังนะเอ้ยพี่ปีบแล้วอ่ะ
หยิบไปเลยหยิบเลย
เอาไปแล้วนะ พี่ไปหาเอาไม้ก่อนไปลากเอาไม้มา ข้อดีของอีดานี่อีกอันหนึ่งคือมันสามารถแบกเพื่อนได้ด้วยใช่ไหม แบกได้แล้วก็วิ่งไปด้วยเดี๋ยวพี่โอ้ยเอาไม้แตกเป็นใบเลย ไปเอาไม้อยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
กำลังไปหา
สองคนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ เออแตก กูดาวเอ้ยเราติดกูดาวชื่อโพสละ ไอ้โดน
เฮ้ยมีตรงนี้มีตัวกบ
สรุปเอาไม้ชุบได้ปะเนี่ยเฮ้ยพี่ใช้ใบชุบได้นี่หว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะใบชุบใช้ไงวะ
เอ๊ะมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ใบชุบใช้ไงวะ
กดใช้ละเอ้ยกบมากบมา
อะไรละ
見切ったわ。
แตกละเอ้ยยังเกือบดาว หายไปไหน
กัดเบรก
โอเคปิดไว้เออมันโดนขัง น่าจะกระโดดออกมาน่าออกมาแล้วมาแล้ว เตะเข้าไป เตะเข้าวงไป
ปิดไว้ปิดไว้ให้มันมา
มันลงข้างล่างได้เลยปะ เฮ้ยได้เอาไม้ตรงนู้นโอเค ต้องไปหยิบเอาไม้มาก่อน เฮ้ยเดินดีๆสิวะ เอาไม้อยู่นี่ โอเค แล้วใช้ใบชุบชีวิตใช่ไหม นี่ไงใช้ใบชุบชีวิตเรียกออกไม้ออกมา
เฮ้ยกบ
ที่เรียกออกมาอยู่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเอาไม้มาละ
กระโดดมาฟากนี้ก่อนบุ๊ค พอกบล้มไปแล้ว
up skill เต็มแล้วแล้วก็ up skill Q ตามนี้ เอาไม้ไปบวกกับกบไปเหรอ ไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ใช่
เออชนะแล้วเอาไม้ตีแตกแล้วตรงนี้หยิบใบฟรี เอาใบเอาเวลป่ะ
เฮ้ยเข้าวงมาด้วย
ไป skill เฮ้ยพี่มีใบของซีเมนโตสเอาวะ มา
เอา
ไป skill ไป skill อ๋อพี่เป็นสาย heal นี่ใช่ไหมซีเมนโตสตัว heal นี่
ใช่
เป็น support ไม่ใช่ heal ปะ
ใบฟ้า
ปาไปหา เอาไม้เข้าวงในเลยปะ วิ่งติดจรวด
อืม
เฮ้ยคนข้างหน้าเพียบเลย ตรงเอาไม้อะสองตัวเลยนี่เปิด buff แล้ว
โอเคเปิดบัฟแล้วโอ้โห
มันอยู่ต้นไม้ ไหนวะ ในต้นไม้มันอยู่ในป่า เอามาอยู่แล้วดิ
โอ้โหอยู่ในป่าอยู่ป่ากันเต็มเลย
โอ้มันอยู่ตรงวง ไปนั่นออกไหมนั่นออกไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว ร้อยโดนตีกระเด็น ปิดเดี๋ยวยัง เฮ้ยไป finish ไม่ได้
เฮ้ยมีอยู่ตัวตีเอาไม้อยู่
เตะหน้า กระโดดลบกระโดดลบปีน
โอ้ลอยลอยลอยติดนี่
เฮ้ยมันปีนขึ้นหินของซีเมนโตสได้บิ๊กตัวพี่อะ
ใช่
เอาไม้ smash เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
โดนเอาไม้ตีจนแตก <laughs> ตีบนหิน หัวมันปักไปในดินด้วย หัวปักไปในกำแพง เรียบร้อยว่ะ เดือด เดือด เอาไม้ไม่น่าตายตอนแรกเลยเอาจริง ถ้าเอาไม้อยู่นานกว่านี้ก็ดี
แต่อยู่นานกว่าตัวเมื่อกี้อะ
ไม่นะมันเราไปชุบไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไปไปไปรอบนี้เรามาสู้คนดีกว่า เลเวล7ที่สู้กับบอทไม่ได้สู้กับคนเลย เอ้าทีม disband
เอาเออทีมหลุดเฉยเลย
บิ๊กอ๋อออกทีมใช่ไหม มาเข้ามา เจอพี่มาใหม่เล็ก
โอเคชวนไปใหม่ละ
จอยทีมไป
この中に策を考えてきた者はいるだろうか。
มากับคนเลย แต่ปัญหาคือ
อันนี้เป็น
ไม่ปัญหาคือมันจะหาอีกคนหนึ่งมาให้บิ๊กเราจะคุยกับเขาเรื่องปะเนี่ย อ่ะเอาเลยมา
โอเคอันนี้เป็น unranked match
จะคุยกับเขารู้เรื่องปะเนี่ย
なんと強烈な味方が来たな。
ฟ้าชื่อสองจริงไงคนนี้
เฮ้ย
ไม่บอทหรือคนวะ
คนมั่ง
さあ行こう。
เออพี่ปิดไมค์ไว้อยู่ใช่ไหมได้ยินเสียงพี่พูดตอนปะในเกม
เออบิ๊กบิดไมค์ไว้เหมือนกัน
มารอ เกมนี้มันสามารถแดดได้ด้วยนะกดแดดได้ กด C ย่อย่อทำไมได้ เสียงเบาอ่ะ
ย่อก็ย่อเฉยๆเลย
เดี๋ยวเริ่มละ เราลงใกล้ลงไกลๆโซนนั้นดีกว่า
โอ้
พี่เป็นคนฟาร์มของให้นะ คนที่สามารถฟาร์มของช่วยเพื่อนได้
ได้ได้
พี่ฟาร์มของก็คอยเอาคนออกเพราะเหมือนมิโดริยะเป็นตัวตีปะ
ใช่มิโดริยาตีเรา
งั้นลงไหนลงไหน เอาขวา
ここが良さそうだ。
เอาควาควา
ขวาขวาเฮ้ยเอาเชี่ยพี่ซูมออกไม่ได้
นี่เดี๋ยว
この場所から。ここが良さそうだ。
เอาบิ๊กลงนู่นเหรอ เฮ้ยเอาความไม่มีคนอยู่แล้วปลอดภัยมากเลย
เฮ้ยเออโอ้
แต่คนมันลงมาตรงกลางตรงกลางกล่องไฟโซนก็ว่างนะ คนน่าจะไปไฟโซนต่อบิ๊กถ้าวงไปทางไฟโซน อาจจะนะไปโอ้ยลงมากล่องนี้ พี่เจอกล่องเลย
レベルアップだ。
จะได้ skill สายวิ่งด้วยตรงสายเป๊ะ
あと30秒でエリアが動くぞ。良い子のみんな
ขึ้นตึกละ
เฮ้ยได้กระเป๋ากลางมา
ได้แล้วกระเป๋า
レベルアップだ。おお、
ได้ใบอัพเวลอัพ skill E อยู่วิ่งพร้อมละ
もっと早く。
ฟาร์มของ เจอกล่องฟ้า เอ้ยกล่องทองกล่องทอง
全員セーフエリアに入ってるな。何よりだ。
วงบีบวงบีบ
エンストした。
โอ้ย engine หมด
レベルアップ。
เออพวกอันนี้ไป
โอเค
นี่นี่
よし、レ ベルアップだ。
thank you ตรงสายเป๊ะสายฟ้า เพื่อนเป็นสายเหลืองใช่ไหม
กินยาแป๊บ
พี่เอายาเอาสายเหลืองให้เพื่อน
ใช่ใช่ ปุ๊กกดอะไรเพื่อปิงอ่ะ
เมาส์กลาง
อ๋อมากลาง
アイテムです。用立ててください。
เอกอัพ skill ระดับ4แล้ว เพื่อ ping เลยนะ
บิ๊กปิงสีเหลืองให้เพื่อนเอ้ยเดี๋ยวพี่เก็บไปให้เพื่อนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้ว
ไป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 
พี่บวกอยู่พี่บวกอยู่ น่าจะล่วงแล้ว แตกแล้วปะ
แตกแล้วแตกแล้ว
เอาหายไปไหน อ๋อโอเคตัวแตกเลย เข้าไปในโซนทอร์นาโดนะ
เฮ้ย ไอ้กล่องใหญ่ตกคุก
ตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้า
โอเคโอเค กินยาไปหนึ่ง
นี่ไปกับเพื่อนนะ
ไปเลยไปเลย ตามไปอยู่ เอากล่องอยู่ข้างบนเลย
ขึ้นไม่ได้ว่ะเฮ้ย
พี่ปีนได้ป่าวะ ปีนไม่ได้
ปีนเอ้ย
ปีนไม่ได้ต้องปีนทางปกติ ปกติเอ้ยปีนลัดยากกว่าไปนึงนะ ขึ้นยังไงวะ
ต้องคอยดูด้วยไม่ให้มีคนมา
โอ้ยล่วงเคพี่เก็บไปพี่ไม่เอาละสภาพน่าจะยาก เราฟาร์มที่นี่จนเกลี้ยงแล้วนะครับข้างหลังเป็นฟองเอ้ยข้างหลังเป็นแก๊สปิดทางเรามีคนมามีคนมา
こっちは危険極まりないぞ。
ศัตรูมาศัตรูมา
เห็นแล้วนู่น
เพื่อนเจ้าแล้วเพื่อนเจ้าแล้ว พี่ตามมิริยะไปนะ
ครับกำลังตามไป
มา พี่เก็บ skill วิ่งเอาไว้เอ้ยเพื่อนอ้อมเพื่อนอ้อมเพื่อนอ้อม เพื่อนอ้อมเพื่อนอ้อมแล้ววิ่งโดนเหรอ
เฮ้ย
เออบวกก่อนให้เปรียบ
เฮ้ยเฮ้ย ล้มล้มล้ม
แต่ว่า ไหวป่ะไหวป่ะพี่ใช้ skill heal ไหมวะ skill heal เตรียมตัวใช้เลยไปหาเพื่อนแล้วใช้
ใช่เลยวิกินโลกัน ตรงนั้นมีคนเหรอ
ใช่ใช่มีคนอยู่ น้อยไปอยู่ในป่า
มันคานอยู่ข้างบน
อีกคนนึงอีกคนนึง เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ จะประชาชน ช่วยได้อยู่
อ๋อเหรอ
บิ๊กรูทของเลยพี่ช่วยประชาชนก่อน
เฮ้ยบี้เอาไปชุบไว้
เดี๋ยวพี่ช่วยประชาชนเรียบร้อยแล้ว
ไอ้สีเหลืองนี่
เฮ้ยมันตกอยู่ในป่าลงในป่านี่ไงเจอแล้ว
อยู่ไหนวะอ๋อนี่
ไปปะ
นู่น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 
เกมมันเข้าไปข้างใน
ไม่ไป
อยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างใน
เห็นปะ
เห็นแล้วพี่ตีอยู่พี่ตีอยู่
โอเคเห็นแล้วละ ขังเรียบร้อย
โอเคตีไป finish
ล้มปะ
finish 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 โย finish ไม่ตายเอา finish ไม่โดน
โอเคโอเค
พี่ตี cooldown วุบปุ๊บฟุบ ตูมแตกน็อกเอาท์ เอ้ยอย่างเดือด
กินยาแป๊บ
โอเค
ลบยาเลยจังหวะนี้
skill โจมตีสุดไป ขึ้นไปไหนแล้ว
เพื่อนอยู่แถวนี้อ่ะ
โอเคพี่ตามเพื่อนไปเพื่อน mark เท้าปะเพื่อน mark ปะโอเค
ใช่ใช่
เฮ้ยมีคนหนึ่งตรงนั้น เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเพื่อนตีอยู่ เฮ้ยโดนท่ามันเต็มๆเลย
敵の攻撃だ。注意してくれ。全員セーフエリアの外だ。早く移動しなきゃ。
ไหนวะ ข้างบนอยู่ข้างบน เฮ้ยพี่ติด cooldown ไปไหนไปไหน
ขอ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงไม้ตรงนี้
Understood เข้าใจแล้วกำลังไป
僕はこっちに向かいます。
เห็นแล้วเห็นแล้ว
僕はこっちに向かいます。僕はこっちに向かいます。
เป็นแล้ววะ
ขึ้นบนไว้แล้วบุ๊ค
โอเคแล้วลงข้างล่างลงข้างล่าง
俺はここを目指す。僕はこっちに向かいます。
ออกข้างนอก
俺はここを目指す。爆速で。アイテムボックスが出たぞ。飛び込むなら取られちまうかもな。
ร้อยโดนเตะ
エリア変動完了だ。
เออพี่เตะโอ้ย combo combo กัดแตกกัดแตก กัดแตกแล้วกระเด็นไปไหนวะ
เฮ้ย
พัดอุลต้าแล้วมันพัดอุลต้าแล้ว
俺はここを目指す。爆速敵の攻撃だ。注意してくれ。
เฮ้ยโดนขนาบแป๊บนึง
เออกัดแตก กระเด็นไปไหนอะ วิชัยรักษาวิชัยพี่รักษาก่อนนะ
ครับครับ
สู้ไปสู้ไปพี่รักษาไปนึง
回復。
ใช้ยาใหญ่เลยเอ้ยใช้ยานี่ก่อนเอ้ยไม่ทันละ ยาใหญ่ไปเลย
準備よし。
โอเค เต็ม เอ้าไม่ใช่นี่เอ้ยอยู่ข้างในไม่ได้ปลามันอยู่ข้างๆพริกเลยเนี่ย
แอบหลบเหรอ
ถ้ามันอยู่ในป่าเลยนะโอ้โห
ที่ไหนวะ
ชิบหายละ
ไปหาเพื่อนวะ
เฮ้ยไปหาดูไปดูยาไปเลยไปเลย
敵を倒しました。まだ油断はできませんが。セーフエリアに入ってるな。
ไปช่วย
เฮ้ยมีคนซีเมน อ๋ออยู่ข้างบน
ข้างล่างก็มีตัวหนึ่ง
บนโดมมันอยู่บนโดมบุ๊
ไม่คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง
攻撃だ。注意してくれ。
ไอ้แค่นี้อีกทีมหนึ่ง
まだだ。俺はすごいぞ。
เอ้ยพี่ คูดาว ตีแตกอากาศ เอ้ยพี่น็อกดาวพี่น็อกดาว
ถ้าได้ไปช่วย
สองคนนะสองคน KO เลยพี่ KO
โอ้ชิบหาย
เอาตัวรอดบิ๊กเอาตัวรอดเพราะว่าพี่ใบชุบมันอยู่กับพี่ สวยแล้วไปช่วยไปอยู่กับเพื่อนบิ๊กตามไปดูยาไป
ได้พี่ตามเพื่อนเนี่ย
พยายามไป สองคนนะ ถ้าเข้าต้องเข้าหมู่ มันแคมป์บิ๊ก สายมือสายมือ
อ๋อข้างบนอีก
มันคนละตี้บิ๊กข้างบนอีกตี้หนึ่งข้างล่างอีกตี้หนึ่ง ไม่เจออีกตี้สวยเลย โอเครอคู่ดาว บิ๊กใช้พาสโอสตาร์ยังไม่ได้ปะ77%
ใช่77
รอจังหวะดีๆใช้ เอาข้างล่างดีกว่าบิ๊กเอาพวกข้างล่างก่อน พี่พยายามไปขโมยของแล้วไปเอาเวลอัพก็ได้บิ๊ก โอ้ยซีเมนต์ของคนอื่นเหรอ
ใช่ซีเมนต์คนอื่น
โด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 
โอ้
敵に攻撃された。気をつけて。
มันอยู่ข้างบนมันมองไม่เห็นหรอกบิ๊กเดี๋ยวเบลก่อนเลย มีว่าแบบเวล
ไม่มี มีแต่กินเลือด
まだまだ。
ที่ดูที่มิโดริยานะเฮ้ยจะพัดเอาซ่าโซต้าอะไรเลยบิ๊ก94แล้วเพื่อน เพื่อนแดกยารัวๆ เฮ้ยบิ๊กโดนบงอ่ะ
วง
ข้างหลังข้างหลังปะ อ๋อไม่ใช่หลังโดนยิง เฮ้ย โดนยิงจากข้างบน ไอพี่ฟื้นแล้วเหรอ
ใช่ใช่ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เฮียของหมดตัวเลยอ่ะชิบหายละ เอาไป
ขึ้นข้างบน
ขึ้นบนไป
ปีนไม่ได้วะ
แล้วข้างบน
กำลังปีนกำลังปีน มาต่อต้าได้ละทำอะไรได้วะ
มันเพิ่มพลัง อีกศัตรูอยู่ไหนอะ
โอ้ยโดนปลาโอ้ยออกนอกวงเลยเฮ้ย ลุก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 เพื่อนลุกลุกลุก
ตามติดกบโอ้พี่ออกนอกวง เตะเตะเตะ เตะมัน พี่มาแล้วเหรอ
บิ๊กยังขอฟื้นเลือดแป๊บ
โอเค
เฮ้ยกบ เฮ้ย
ไล่ละ ว้าพี่กระเด็นออกนอกวงส่วนแล้วจะตายจะตาย พี่ใช้ skill ได้ไหมมี skill heal ปะ
อยู่นู้น
เดี๋ยวพี่หลบพี่หลบ ถอยหลอย
เพิ่มเลือดแป๊บกูเพิ่มเลือดก่อน
พี่ไม่มียาพี่ไม่มียา
เอายาไหม
thank you
เพื่อนอยู่ไหนอะ เอาอยู่หลัง
เยัดเอ้ยเกมเซตชนะเหรอ
เอ้ยเจลเซ เฮ้ยชนะ
เพื่อนแม่งแบก
โอ้โหจมน้ำเอ้ยเพื่อนแปลก
เพื่อนแบกเพื่อนแบกอันนี้เพื่อนแบกจริง
早い者勝ちだぜ。
โอ้พี่ตีไปกี่ตัวเองอะ ไม่เยอะ
お前らのおかげで
เอ้ยชนะครั้งแรก
ชนะ
ชนะแบบไม่สู้กับบอทอะครั้งแรก เฮ้ยเดือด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 โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมีต่อแน่นอนใช้ได้
เอ้ยเอเลย
เฮ้ย A บวก พี่ A บวกว่ะ
มีได้แค่เอง assist 3,000 อ๋อ KO assist
KO assist 3,000 เออ level up ได้ตั๋ว3ต่อตั๋ว3ใบ
โอ้โห level up อย่างเยอะ
เฮ้ยโอเค เอ้ยวันนี้พอแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวผมน่าจะมาเล่นเกมนี้ต่ออาจจะเปลี่ยนตัวหรือไม่ก็ฝึกฝีมือตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเดี๋ยวคลิปใหม่มันลง 7 โมงเช้าแล้วเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดบางวันอาจจะลงคลิป2คลิปเพิ่มเติมนะครับถ้าไงก็ฝากรับชมกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปละ
บ๊ายบาย